ขอรางวัลใกล้ๆหน้าหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
โอเค ใกล้ใกล้ไปเปล่าใกล้ไปเปล่า ขอบคุณครับ
ที่เราได้วันนี้หน่อย
Pop Song of the Year ครับ ก็
จากเพลง
จากเพลงพิงครับ ซึ่งก็จริงๆเป็นอีกหนึ่งเพลงที่เอ่อตัวผมสนุกกับการทำงานมากเลยครับ แล้วก็เอ่อยังยังคงถูกเปิดอยู่อ่ะ ซึ่งจริงๆมันก็เป็นปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ตัวผมก็รู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าตลอดตลอดการทำงานนี้เราก็ได้รับอิสระในการทำงานค่อนข้างมากในการที่จะร้องดีไซน์หรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวผมก็เลยรู้สึกอันนี้ก็ต้องมอบให้กับพี่ๆทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนแหละครับไม่ว่าจะเป็นของทางละครกับข้าวสีดาแล้วก็พี่แอมพี่พี่ๆทุกท่านนะครับที่อยู่ในเอ่อเพลงเพลงนี้ด้วย
ภูมิใจไหมมันมันมาได้ไกลไกลจนแบบที่เราคิดไม่ถึงอะ
ผมว่า ภูมิใจอย่างแรกเลยคือเราทำงานเพลงเนี่ยการที่มันพอมันมีรางวัลเป็นชิ้นเป็นอันออกมามันมันให้กำลังใจไม่ใช่แค่เรามันคือคนทำงานเบื้องหลังทุกๆคนเนี่ยได้แบบต่อยอดชิ้นงานนั้นๆด้วยอะไรเงี้ยมันมีแบบเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาว่าเป็นผลงานว่าครั้งหนึ่งทำเพลงนี้แล้วมันเดินทางมาถึงตรงนี้นะอะไรเงี้ยมันเป็นหมุดหมายที่ดีสำหรับคนทำงาน
เออ ซึ่งมันก็ส่งต่อถึงผลงานต่อๆไปที่เราจะต้องตั้งใจทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมถูกปะ
ก็ใช่ผมก็ตั้งใจอยู่แล้วนะผมก็พยายามแบบทำงานให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับให้ให้ให้คนฟังได้ได้รู้สึกว่า เราตั้งใจทำมันอะไรเงี้ยถึงแม้ว่ามันจะได้ยินเสียงบ่นคนด่าว่ายากมากอะไรเงี้ยแต่ก็ตัวผมก็รู้สึกว่านั่นนั่นคือทั้งหมดของผมอะผมผมจริงใจที่จะให้ทั้งหมดของผม
อยากจะบอกพูดถึงตัวรางวัลแล้วก็ตัวเพลงอยากจะขอบคุณใครบ้างที่แบบสำคัญกับ ที่คอยผลักดันเพลงนี้ออกมา
ก็ จริงๆในส่วนตรงนี้เนี่ยเอ่อตัวผมก็ต้องขอบคุณทีมงานเบื้องหลังของผมด้วยครับที่แบบคอย support พี่ๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง Love Is Entertainment ด้วยที่แบบว่าเปิดโอกาสให้นนท์ได้ทำงานอย่างเต็มที่ในหลายๆโอกาส แล้วก็ตัวผมก็ต้องขอบคุณเอ่อพี่ๆทุกท่านเลยที่ได้มีโอกาสร่วมทำงานด้วยตลอดหลายๆปีที่ผ่านมาและรวมไปถึงในหลายๆปีข้างหน้าด้วยหวังว่าจะได้รบกวนพี่ๆทุกๆท่านต่อไป
อ่ะพูดถึงเพลงใหม่ชื่อเพลงมันเหมือนแต่งให้ใครสักคน
ชื่อเพลงเหรอครับก็จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่ถูกเขียนโดยพี่เตอร์ทิลลี่เบิร์ดครับแล้วก็ได้
เออ
produce โดยพี่เมฆวิชนะมาทำนะครับซึ่งเอ่อตัวงานเพลงเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ค่อนข้างจะสำหรับผมผมผมไม่ค่อยเห็นความเข้มข้นในดนตรีแบบนี้มากนะในในในเพลงที่เราฟังตอนนี้ในในแบบบ้านเราอะไรเงี้ยตัวผมก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำงานสักชิ้นหนึ่งที่มันมีความเข้มข้นแบบนั้นเกิดขึ้นแล้วก็เอ่อเปิดโอกาสคืออย่างอันนี้ต้องขอบคุณทาง LOVEiS ด้วยครับที่เปิดโอกาสให้แบบเรา เราชวนพี่คนนู้นคนนี้มาอะไรเงี้ยทางทาง LOVEiS เขาก็แบบเปิดโอกาสให้เราได้ทำงาน
เออ
คือเราคือเรารู้เลยว่าเราเราถ้าได้เคมีประมาณนี้โจทย์มาแบบนี้อะไรเงี้ยคนนี้มาจากตรงนี้อะไรเงี้ยมันจะได้ผลลัพธ์ที่ดี
ชื่อเพลงมันส่งผลถึงชีวิตเรายังไงบ้างคะ
เออชื่อเพลงเหรอครับจริงๆผมว่าจริงๆเพลงนี้เราเราพยายามที่จะไม่ specific ตัวบุคคลเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าเพลงนี้มันมันไม่ใช่เพลงของผมซะทีเดียวมันคือเพลงที่ทุกคนมาร่วมกันสร้างอะไรโอเคในชื่อมันจะเป็นชื่อนนทนนท์แต่ว่าพอทุกคนฟังงานนี้ทุกคนจะรู้สึกว่าทุกคนมีคนในเพลงนี้อยู่
อ่า
ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกัน
แล้วของเราเรามีไหมล่ะของเราอ่ะ
ของเราก็มีของเราก็มีอะไรเงี้ยซึ่งเออในตอนแรกเนี่ยพี่เต้ยก็เขียนมาเป็นเพลงรักมากๆแต่เราเราก็มองในมุมที่ว่าแล้วสำหรับคนที่สูญเสียล่ะอะไรเงี้ยถ้าจะพูดถึงคนเดียวบนโลกของเขาที่ไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้มีโอกาสได้ได้เจอแล้วจะเป็นอีกมุมไหนอะไรเงี้ยซึ่งมันมันเลยค่อนข้างที่จะ
เออ
เป็นงานที่ยากเพราะว่าเราเล่ายังไงให้มันกลางให้คนรู้สึกแบบตีความได้สองทางซึ่งซึ่งตอนนี้มันก็ถือว่า success นะเพราะว่าคนก็บางคนก็บอกเป็นเพลงรักบางคนบอกว่าเป็นเพลงเศร้ามาก
ตอนอัดคิดถึงอะไร
ตอนนั้นคิดถึงอะไรเหรอคิดถึงเพลงนี่แหละครับที่จะร้องให้ดีใช่จะเอาให้ได้เลยนะเนี่ยเนี่ยถาม
นิดนึง
จะเอาให้ได้มีสะกิดกันตลอดเวลา มึงถามสิมึงถามสิเอาอย่างนั้นอย่างนี้
เออ
ก็หลักๆโฟกัสเนื้อเพลงแหละครับเป็นหลักใช่
อ่าเขาอ่ะถามตรงๆเลยเลยก็รู้ทันละเขาเขามีส่วนไหมกับเพลงนี้
เมื่อสำหรับผมนะครับผมว่ามันก็มีส่วนแหละเป็นเป็น motivation แล้วก็ผมว่าจริงๆผมก็รู้สึก ไม่ไม่ได้รู้สึกเป็นปัญหาอะไรตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่ ประมาณนั้นซึ่งซึ่งสัมผัสได้ว่าเราเริ่มไกลออกจากเป้าหมายของรางวัลแล้วนะ ที่เราจะคุยอะไรเงี้ย
เจอ
นานๆเจอแล้วมันพิเศษไหมล่ะ
ใช่ อันนี้เหรอ
เพลง
อ๋อเพลงอ๋อจริงๆพี่เติร์ดพี่เมฆนนท์มันเป็นโอกาสที่ถ้าถ้าทาง LOVEiS เขาไม่อนุญาตเลยมันเป็นโอกาสที่แทบจะเกิดขึ้นไม่ได้อะสำหรับผมเลย ใช่ หรือว่าหมายหมายหมายถึงอะไรต้องการคำตอบเลยแต่ผมผมไม่มีให้หรอก
ความรักเป็นไงคะนิดนึง
ฮะ
ความรักเราความรักของเรา
นิดนึงนิดนึง
ก็ปกติดีครับปกติดี
โควิดโควิดเป็นระยะ
นะไม่นิดแล้วนะถ้ามาคำถามสองนี่คือไม่นิดแล้ว <laughs> ปกติครับว่างี้ว่างี้
ก็คือ happy
ก็แล้วแต่พี่ๆเขียนเลยครับ ขอบคุณนะครับ
โอเค
ขอบคุณครับ